สวัสดีจ้า เจอกันอีกแล้วกับนางแมวโคราช in Sweden ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงคืนครึ่งของสวีเดน เป็นเช้าวันใหม่ของวันอาทิตย์แต่เที่ยงคืนครึ่ง นางแมวมีบางอย่างจะให้พี่น้องดูจ้า เดี๋ยวจะไม่เชื่อว่าเที่ยงคืนเกือบเกือบเที่ยงคืนครึ่งแล้วเนาะจ้ะ เดี๋ยวจะพาไปดูอะไรจ้ะของดีจ้านานๆที่จะมี แสงเหนือจ้าพี่น้อง แสงเหนือจ้า วันนี้อากาศบวก ห้าจุดหกจ้ะ แสงเหนือทางภาคเหนือของประเทศสวีเดนจ้ะ ถ้าอากาศหนาวๆมันก็จะมีแสงเหนือขึ้นมาไล่ลำจ้ะ วันนี้แสงเหนือไม่ค่อยแจ้งเท่าไรจ้ะ มันจะมีช่วงหน้าหนาวของประเทศสวีเดน ถ้ามันหนาวๆมันก็จะเปลี่ยนรูปทรงเวลามันไล่ลำออกมาล่องลอย บางทีก็จะมีหลายๆสีจ้ะเสียดายเราไม่มีกล้องราคาแพงๆเนาะนี่ถ่ายกล้องโทรศัพท์ ถ้ามีกล้องราคาแพงๆโอ้ยคงจะถ่ายให้ทุกคนเห็นสวยกว่านี้เลยจ้ะสังเกตดูค่ะมันจะเปลี่ยนเป็นรูปร่างเวลามันปลิวเดี๋ยวไม่เชื่อบ้านนางแมวจริงๆนะจ๊ะ ที่ถ่ายเนี่ยบางทีแสงมันก็หายแล้วมันก็กลับมาใหม่จ้ะ พูดไปแล้วก็ลีเลยนะ ออกมายืนคนเดียว เที่ยงคืนกว่าๆจะก็เสียงอะไร เสียงกิ่งไม้แปะ แปะเหมือนมีอะไรเดิน ก็ป่า แต่ก็อยากให้พี่น้องเห็นวิวด้วย อยากให้ให้ทุกคนเห็นนอร์เชนด้วย แสงเหนือ มันเปลี่ยนรูปร่าง ถ้ามืดกว่านี้แล้วหนาวจัดกว่านี้จะสวยแล้วสีจะแจ้ง แจ้ง แจ้งมากเลยจ้ะ จะเขียวจะม่วง เห็นหมดเลยเลยจ้ะ ยิ่งขึ้นไปภูเขาสูงๆของประเทศสวีเดนยิ่งจะสวยหนาหิมะ เพื่อนบ้านนางแมวพากันนอนรับไปแล้ว มีนางแมวออกออกมาคนเดียว ออกมาดูแสงเหนือ คลิปนี้นางแมวก็ขอจบแค่นี้เลยเด้อพี่น้อง หนาวจ้ะ เดี๋ยวนางแมวจะลงรูปเพิ่ม ถ้าเราถ่ายเป็นอัลบั้มรูปมันจะเห็นชัดกว่าจ้ะ เดี๋ยวคลิปหน้านางแมวจะลงรูปของปีกายที่เราให้ดูด้วยจ้ะ ก็อย่าลืมกดติดตามและให้กำลังใจนางแมวโคราช in Sweden ด้วยเด้อจ้ะ เดี๋ยวคราวหน้ามีแสงเหนือสวยๆนางแมวก็จะถ่ายมาให้ดูอีกจ้ะ สวัสดีจ้า